พามาดูนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู K91 นะครับ วันนี้มาทำงานคู่กับรถดั้ม 4 ล้อนะครับ อีซูซุมังกรทอง 3,000 เทอร์โบ ตัวนี้เป็นดั้มไฟฟ้าครับ กระบะ 2 คิวนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ 2 คิว ดั้มไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ดั้มน้ำมันนะครับ เป็นดั้มไฟฟ้านะครับ รวมกับน้ำมันไฮดรอลิก เป็นปั๊มไฟฟ้าน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 เทอร์โบครับตัวนี้ครับ ถือว่าจัดทรงได้สวยมากครับสำหรับอีซูซุมังกรทองคันนี้นะครับ ที่มาเป็นต่อดั้มนะครับ ไม่ทราบว่าขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเปล่า น่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับคันนี้ครับ ต่อดั้มใหม่ๆเลยครับ สวยงามครับ เหมาะสำหรับรถเล็กๆ รถขุดเล็กเลยนะครับ
ทางเดียววัดเหรอ โอ้เกลือก็ เกลือก็จะหมดแล้ว
เป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบครับ ไม่รู้ว่าเกียร์ four wheel ไหมครับ โอ้เกียร์ four wheel นะครับ นี่ครับ เกียร์ four wheel ครับ เป็นดั้มเกียร์ four wheel โอ้3,000 เทอร์โบครับ ไม่ธรรมดาครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ เป็น four wheel ครับ หรือนี่ เคลื่อนล้อหน้าเป็น four wheel ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ถือว่าเป็นรถวัดนะครับ ถือว่าทำได้มาได้สวยใช้ได้เลยทีเดียวครับ โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปต่อไปนะครับ ตอนไปดั้มดินนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ